สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะพบกันวันที่ 9 แล้วครับผมวันนี้ใกล้วันหวยออกเข้ามาแล้ว วันนี้โชว์สูตรเลขล่างนะสักหน่อยนะเป็นยังไงสูตรเลขล่างง่ายๆมีไหมนะ FC ถามมามีนะ9ชุดตัดแล้วเหลือ3ชุด เจาะแล้วเหลือ3ชุดเจาะเอาชุดเดียวก็ เอา3ชุดเธอนาคงพอดีนะ ถ้าหลายชุดแล้ว มันมีหลุดนะฮะ มีสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับผม เข้ามั่งหลุดมั่งเว้นไปมั่งแล้วก็เข้าเว้นไปแล้วก็หลุดไปซะอย่างนั้น ถ้าเข้าตลอดรวยนะเข้าต่อเนื่อง2 งวดนี่ก็รวยแล้ว ทำไมรวยวะรู้แนวทางมาแล้ว จัดหนัก ปั้งทีเดียวรับรองว่าชัวร์นะ อ่ะตามชมสูตรง่ายๆนะไม่เสียเวลาครับผม ขึ้นฟ้าเลย ล่าง9ชุดเด่นนะ เดี๋ยวเราฟังคำเตือนกันสักก่อนนะครับผม คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะ อ่ะได้ทั้งเลขวิ่ง เลขติดนะเลขล่าง เดี๋ยวจะทำเลขติดให้ชมด้วยนะ เอาล่างนี้แล้วมาทำนะอันนึงอย่าจำได้อย่าไปเอาตัวอื่นมาทำมันจำยาก ยก38มานะ นี่จะมี61ไหมนะ38เอาบวกกันลองดูนะ3บวก8หรือเดิน8ก่อนก็ได้นี่เดิน8ก่อนนะ เดิน8มานะ นับ8แล้วก็เอา9ไปเลยนะ901 901เอาซะกี่ตัวดีนะ เอาให้4ตัวก็ได้เอา9012นี่นะมันติดนะต้องมา1ตัวนะ หาเลขติดก่อนนะ ติด9012 3 6 8บวกกันนะ เป็น11 11ก็12เอา1กับ2นะ ให้มันชนกันเองนะ ถ้ามันชนกันเราก็จะได้เลขติด 90 12 12อ้าวชนที่1กับ2นะจำไว้มันชนตัวไหนนะ เดี๋ยวมันจะมาให้ชมนะ วิธีทำนะ ได้เลขติดมาแล้วก็ ตั้ง38ตรงนี้สมมติว่าผมตั้งตรงนี้เลยนะ38 3แล้วนะมาเลยนะ4 5 6 7 8 9 0 1 2พอดีเลยนะ8นับมาเลยนะ9เดี๋ยวใช้คนละสีนะนับหลักหน่วยมาเลยนะ8แล้วก็9 0 1 2 3 4 5 6 7พอนะ เรามาดูวิธีจับนะ จับหลัก10 3นะ3เราเดินรหัสมานะ3มันจะมาที่6นะ3แล้วก็6แล้วก็9แล้วก็9แล้วก็2นะ มันจะมาอย่างนี้นะ ตัวเด่นเราจะจับได้ที่692นะเราก็มาตั้งไว้692 6เอาตัว6ไหนมั่งนะ จับมาทางนี้เลยนะ6 9 6 0 6 1นะถ้า9ก็จับไปเลย92 93 94ถ้า2ก็25 26 27นะ เอามาเขียนใส่ทางนี้นะ ถ้า6ก็6 9 6 0 6 1ตัวมันเองนะ6 1นี่ ถ้าหลัก9ก็92 93 94ถ้าหลัก2ก็25 26 27ล่างนะ ไม่เข้าจอแม่ลืมดู ถ้าจับ6ก็6 6 9 6 0 6 1นะนี่ ถ้าจับ9ก็92 93 94ถ้าจับ2ก็25 26 27นะ จับเสร็จเรามาดูเลขวิ่งของเรานะติดที่90 12 12ชนกัน1กับ2นะ1กับ2ก็มีไม่กี่ตัวนะนี่6 1 9 2มี25 26 27นะฮะ 25 26 27แต่ถ้าเอาดีๆนะ มันมา ลงตัวแมทกันพอดีนะ91 61กับ94นะกับ27นี่3ตัวนี่ แต่ว่าเลขติดมี61ตัวเดียวนะฉะนั้นตัวแรงมันก็คือ61นะ เห็นไหมไอ้9ก็ติดอยู่901ติด94ก็เอา ลองไว้ เข้าของมันนะ สูตรนี้ เรามาดูงวดต่อไปนะ ว่าจะเข้าตัวไหน เดี๋ยวเรามาเอียงซ้ายเอียงขวาไปทั่วนะ เอาตรงๆหน่อยได้ไหม จับ61ลงมานะ เลขล่างนี่ เลขติดนะ1เดินไปนะ2 3 4 5 2 3 4 5มาตัวนะ แต่อาจจะมา2ตัวได้นะ ถ้าเอาเลข V กันนะ6กับ1บวกกันเข้าไป เป็น7นะ7กับ8จะติดไหมมาลองดูนะ เรามาจับกันนะ61ผมเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะ61เดินลงมานะ10เดิน10หน่วยเดินหน่วยเดินลงมาเลยนะ6 7 8 9 0 1 2 3 4 5ต่อไปเหลือ1นะ1ก็เดินลงมาเลยนะเอา สีเขียวเหมือนเดิมนี่แหละ1ก็2นะ2 3 4 5 6 7 8 9 0เรามาเดิน6นะ6 9เดินรหัสนะ6แล้วมา9ขีดเส้นไว้9 2ขีดเส้นไว้2แล้วก็มา5ขีดเส้นไว้นะ ถ้า9นะ9 2 9 3 9 4 ติดหมดเลยนะ ถ้า2นะ25 26 27ติดหมดเหมือนกันนะติด7ตัวนี้นะ ติดหมดเลยนะเพราะว่ามัน2ชุดถ้า5นะ58 59 50ตัวไหนจะมาครับผม ได้9ชุดนะ7 8ขาดแต่8ไม่มีนะ9มันมีแต่มันไปติด2 3 4ตัวนี้มา94นะ27 50นะ จะให้เหลือน้อยๆชุดก็94 27 50นะ เอาตัวนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะวงกลมให้ ติด2 3 4 5นะ FC จะชอบหรือไม่นะ94 25แล้วก็50นะ นอกจากนั้นก็มี58 92 93ที่ทิ้งไม่ได้นะแต่จะให้แค่2หางนะ94 25 25กับ50นะ ตัวนี้เอาสเว้นกัน เว้นกันไปเลยนะไม่เว้นนะ94 25 50 05 51นี้ไหม ไม่มีนะ58 59 50ล่างวันนี้นะ ถ้าใครจะหยิบก็หยิบ94เลย94 25 50นะหยิบไปเลยนะ24หลุดมาอยู่ตรงนี้นะติด94 24 25 20 50นะ หมดเวลาพอดีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะชุดเลขล่าง นะครับ94 25 50นะ เด่นซะ25นะอย่างดีเลย94กับ25นี่เด่นนะเป็นตัวเด่นได้กับ50นะ ก็ขอบคุณนะ FC แฟนช่องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะ สำหรับการถ่ายทำก็ เลี้ยงวัวไปด้วยถ่ายทำไปด้วยนะ อากาศหนาวก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆหน่อย วันนี้แดดแจ่มใสนะมันค่ำแล้ว อากาศร้อนนะ ให้โชคดีนะอย่าลืมนะ25 94 50เรียกล่าง3ตัวนะไปแล้วไปแล้วหมดเวลาพอดี